อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีจัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีสงกรานต์สรงน้ำเสานางตะเคียนวัดสูง และสักการะศาลเจ้าปู่ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงานประเพณีสรงน้ำพระและอาบน้ำแม่ย่าตะเคียนหรือเสาร้องไห้ ในงานสงกรานต์ประจำปีของวัดสูงอำเภอเสาไห้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนของทุกปี ซึ่งปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนเดินทางไปร่วมงานหลายพันคน โดยพิธีกรรมสำคัญคือการได้อาบน้ำและรดน้ำรูปปั้นแม่นางตะเคียน และรดน้ำที่เสาตะเคียน อันเป็นตำนานของอำเภอเสาไห้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดสูง ตำบลเสาไห้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี นายเลิศชัย สกลเสาวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีงานประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น อาบน้ำแม่นางตะเคียน สักการะศาลเจ้าปู่ทองคำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางเกษริน สภโกศลกุล ปลัดอำเภอหัวหน้างานกลุ่มงานปกครอง ปลัดอาวุโส อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี กล่าวรายงาน ในนามคณะกรรมการจัดงาน ประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นในครั้งนี้ มีคณะข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ฝ่ายปกครอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก แต่มือถือดันได้ มือถือดันสว่าง
วัฒนธรรมตำบลเสาไห้นะคะ เพลงนี้นะคะ
ที่ได้จุดธูปเทียน อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะเต มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามินะมา มิ สาธุมัจยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตครับเป็นคนที่ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
คนที่ตำบลอะไรครับ
อำไอ้หนูอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อยู่เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ตำบลพึ่งหลวง
อ่าครับอันนี้มาบ่อยไหมครับ
หนูก็เพิ่งมาแต่หนูอยู่นี่หนูหนูไม่ค่อยรู้ไง
อ๋อเพิ่งเคยมาใช่ไหมครับ ได้ยินข่าวจากทางไหนครับที่มา
ในเฟซบุ๊ก
ใน เฟซบุ๊ก นะครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ของทั่วไปหรือว่าของวัด
ของสระบุรี
อ๋อครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศภายในงาน ได้มีพิธีบวงสรวงแม่นางตะเคียน ขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์จากวัดสูง ถึงตลาดอำเภอเสาไห้โดยขบวนนางรำ ชมรมวัฒนธรรมต่างๆ ของอำเภอเสาไห้ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นนายเลิศชัยสกลเสาวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้กระทำพิธีสักการะพระพุทธรูป และสรงน้ำ หลวงพ่อองค์ดำพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสูง พร้อมอาบน้ำแม่นางตะเคียนต้นตะเคียนที่มีประวัติอันยาวนาน ของอำเภอเสาไห้ ซึ่งมีเรื่องเล่ากันมาอย่างยาวนาน ถึงเรื่องเล่าประวัติอิทธิฤทธิ์ของเสาร้องไห้
เป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในปีนี้ การจัดงานประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอาบน้ำแม่นางตะเคียนสักการะศาลเจ้าปู่ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีพิธีบวงสรวงตลาดเสาไห้ขบวนนางรำแต่ละตำบล พิธีสรงน้ำพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำอาบน้ำแม่นางตะเคียนสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์สรงน้ำพระสงฆ์ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุงาน ในการนี้ได้รับความร่วมมือจาก ภาคส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเสาไห้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอ และได้รับความอนุเคราะห์เจ้าที่จากกรมอุทยานเสาไห้เจ้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเสาไห้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีวัฒนธรรมท้องถิ่นอาบน้ำแม่นางตะเคียนสักการะศาลเจ้าปู่ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านสมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีสระบุรี รักษาการ ในอำเภอเสาไห้ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอเสาไห้ทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติครับที่ได้มาเป็นประธานในงานประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สักการะศาล เจ้าปู่ทองคำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นประเพณีสงกรานต์ของชาวเสาไห้ ที่มีมาตั้งแต่ ครั้งนำเสา ตะเคียนขึ้นมาจาก ลำน้ำป่าสักร้อยหนึ่ง โดยมีกำหนดการจัดงานในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เมษายนของทุกปีครับ เนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันที่ นำเสาตะเคียนขึ้นมาจากแม่น้ำป่าสัก และนำมาไว้ที่วัดสูง มโหสถสมโภช แม่นางตะเคียน และการละเล่นต่างๆเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสานงานประเพ ที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ คู่กับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีสืบไป ผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่าย และพี่น้องประชาชนชาวเสาไห้ทุกท่าน ที่ร่วมมือร่วมใจกัน ให้งานประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น อาบน้ำแม่นางตะเคียนสักการะศาลเจ้าปู่ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้สำเร็จไปด้วยความ สำเร็จไปด้วยดีนะครับ
สืบสานประเพณีไทยเรียนเชิญครับท่าน
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับการเปิดงานอาบน้ำแม่นางตะเคียนสักการะศาลเจ้าปู่ทองคำประจำปี สองพัน
ได้พร้อมเพรียงกันนะครับ โดยเฉพาะการสืบสานประเพณีสรงน้ำพระ
ค่ะ ก่อนอื่นของเราก็จะด้วยนะคะก็เลย ดูความภูมิใจนะคะ ใช่ ลอยกระทงน้ำค่ะ หน้าที่ว่าการอำเภอเสาไห้ของเราค่ะ
ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้นำคณะข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน ร่วมสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ สรงน้ำ พระครูอุดมธรรมพิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดสูงและคณะสงฆ์ พร้อมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ทั้งนี้ มีการแสดงมหรสพต่างๆ ภายในบริเวณงานอีกมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดวัดสุดท้าย ในประเพณีสรงน้ำพระและพิธีรดน้ำ ขอพรผู้สูงอายุในห้วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ของอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีอีกด้วย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เพราะว่ามีการเลือกตั้ง
มีการเลือกตั้ง
มีการ
เออ
เสียงผู้กำกับนะ
พวกเราก่อน
ไม่ไม่พูดก่อน
นะครับแล้วก็ส่งน้ำพระภิกษุสงฆ์เราได้ทราบว่า น่าจะยี่สิบรูปกว่านะ ตัวเลขผมบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่น่าจะยี่สิบสามรูปใจนะครับไม่แน่ใจถ้าใครเที่ยวนับก็บอกผมหน่อยนะครับมาช่วยกันวันนี้ค่ำคืนนี้ละงานยาวไป
นะคะแล้วก็สามารถที่จะ เริ่มที่จะ ส่งน้ำพระแล้วนะคะแล้วก็จะมาด้วยขบวนของส่วนราชการนะคะแล้วก็จะเป็น พี่น้องประชาชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะทั้งมาร่วมกันขอขมาหรือว่าการขอพรผู้สูงอายุค่ะ
ถือว่าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเป็นให้อยู่ที่วังม่วงแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ต้นตาลเบียร์
ค่ะ
เขาให้เราก็ยัง ขอลงช่วยกัน
ค่ะยังผูกพันอยู่
ความไว้วางใจ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเรา
ประธาน
ค่ะ
เลิศชัย
ค่ะ
ไป
ค่ะ